สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากิน ข้าวคลุกกะปิ หากิน
เจ้า
ยากมากเลยนะคะ ไม่ค่อยมีใครทำขายนะคะ
โฆษณานะเจ้าโอ้ยน่ากินขนาดเลยเจ้า
พอดีมา
แวะมานะเจ้า
ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่โรงพยาบาลลานนาสามนะคะ
ชั้นสองโรงพยาบาลลานนาสามเจ้าร้านพี่อย่างเจ้า
ก็มี ร้านอาหารแยกต่างหากนะคะ
พี่แสงแสงแสงนะเจ้า อ๋อพี่แสงอรุณเจ้า
โซนใหม่นะคะ
โอ้ยน่ากินขนาดเลยเจ้าแวะมาแวะมาเนอะค่ะตอนนี้คือลูกค้าแบบมีใครฮู้เนาะ
แวะมาทานกันนะคะ ชั้นสองนะคะ ลานนาสาม
ถ้าบอกเคยมากัน อร่อยทั้งนั้นเลยเจ้า
ข้าวคลุกกะปินะคะ
แวะมานะเจ้า แวะมานะคะ
อร่อยอร่อยนะคะ
มีเยอะแยะเลยนะคะ ตามป้ายเลยเจ้า ราคาบอกแพงเจ้าเหมาะขนาดเลยเจ้าแต่ละอย่าง
ร้านพี่แสงอรุณนะคะ ใจดีใจดี
อาหารน่ากินทั้งนั้นเลย สี่สิบ สี่สิบบาท ห้าสิบบาทนะเจ้า
อร่อยมากเลยค่ะ มีส้มตำ มีหลากหลายนะคะ
ซื้อคูปองก่อนนะเจ้า
ก่อนใช้บริการ
ซื้อคูปองเจ้า
แลกคูปองกันก่อนตรงปากประตูตรงนี้นะคะ
พี่เจ๊บนะเจ้า
เสร็จแล้วก็
นะคะ
จ่ายตามราคาค่ะ พี่เขาใจดีมากเลยนะคะ
แวะมาแวะมาเจ้ามาอุดหนุนกันนะเจ้าพี่เพิ่นใจดีทั้งแจกทั้งแถมเจ้า
แวะมาทานกันนะคะ อร่อยอร่อย ชุดละห้าสิบบาทนะคะ
ทั้งแจกทั้งแถม
แต่โซนน้ำโซนขนม
ใช่อย่างนะถ้วยสุดท้ายละ
จ่ายเงินสดนะคะ
ถ้วยสุดท้ายละทั้งแจกทั้งแถมเจ้า
ทานเสร็จวางบนโต๊ะได้เลยนะคะ จะมีพนักงานเก็บจานเองนะคะ
ว่ามาเป็นอย่างพี่
หรือจะ ใจดีก็ไปวางไว้ตรงกลางนะคะ
พอแล้วเจ้ากินนัก ได้เทเลย
บริเวณโซนตรงกลางจะมีที่วาง
เออหมดเลย เทหมดเลย
จานนะคะ
ใจดีไปใจดีเจ้าเทจนหมดถ้วย
ป้าแบมเอาไปวางพนักงานบอกเอาไว้ที่โต๊ะก็ได้ เดี๋ยวมีคนเก็บนะคะ
ขอบคุณเจ้า
ก็เป็นระบบอีกระบบหนึ่งที่ใช้คูปองนะคะ
เจ้านะข้าวคลุกกะปินะเจ้าติดข้างฝานี่นะเจ้า
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ
นะ เจ้าขาย
ขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ
ขายกับข้าวขายม่วน
ยังไงก็อายุห้าสิบ
น่าฮักขนาดเลยเจ้า
ปีขึ้นไปนะคะ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฟรีได้ที่โรงพยาบาลประกันสังคมนะคะ
แถมแถมแถมมีตัวใดก็แถมเจ้า แถมจนหมดจนเสี่ยง
ตอนนี้ป้าแบมประกันสังคมที่โรงพยาบาลลานนานะคะ ถึงสิงหานะคะถึงสามสิบเอ็ด
แถมเจ้ามันเตยก็ได้
สิงหาคมนะคะ
เอาไปเอาไปเป็นเชฟที่บ้าน
ฉีดฟรีนะคะ แวะมาฉีดกันนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะ
น่ากินก็เจ้า น่ากินก็เจ้าข้าวคลุกกะปินะเจ้า
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจนะคะ
ข้าวมีแต๊ๆนะเจ้าพี่แสงอรุณนะเจ้า
ไปช้าแต่ชัวร์นะคะ เลิฟๆ ขอให้คลิปปังๆทุกคนนะคะ
ทำกับข้าวน่ากินขนาดเลย นี่นะคะ
ขอให้เอฟ ซี ทั่วโลกรวยๆนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
อ๋อเตื้อแรกเจ้าเตื้อแรกก็ติดใจเลยเจ้า
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ
เตื้อแรกก็ติดใจ
ขอบคุณพี่น้องทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ
เซาะยากเจ้า เจ้า
รักและห่วงใยนะคะจากป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ
น่ากินขนาดเลย ค่ะ
Thank you for watching.
เอาพี่หอมแดงมาเอาเจ้าน้องบอกมากหอมแดง
See you every day three P M and nine P M Thank you so much.
เจ้า
Bye.